เราควรพูดสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งและข้อสองบอกว่าผู้ที่พำนักในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะได้พักพิงในร่มเงาขององค์ทรงฤทธิ์ข้าพเจ้าจะทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจมันสำคัญมากที่กษัตริย์ดาวิดเขียนพระคัมภีร์เขาไม่ได้แค่บอกว่าข้าพเจ้าอยู่ภายใต้ที่ปกคลุมของพระเจ้าเท่านั้นและข้าพเจ้าได้รับการปกป้องแต่ดาวิดผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าข้าพเจ้าจะพูดออกมาสิ่งที่เราพูดออกมาด้วยปากของเรานั้นมันจะทำให้เกิดการอัศจรรย์สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเราจะเห็นความโปรดปรานและการปกป้องของพระเจ้าซึ่งเราต้องการในชีวิตเราไม่ควรจะใช้ปากของเราไปที่ไหนก็พูดแต่เรื่องพ่ายแพ้เพราะว่าคำพูดแง่ลบนั้นเป็นเหมือนตัวที่ไปดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาเป็นเหมือนกับเหยื่อที่ดึงตัวฆ่าทำลายเข้ามาในชีวิต เราควรจะปิดปากของเราที่จะไม่พูดเรื่องแง่ลบเราควรจะพูดชัยชนะพูดการรักษาโรคและพระพรใช้ปากประกาศการปกป้องของพระเจ้านะครับพี่น้องเราควรจะเริ่มประกาศว่าฉันนั้นได้รับการปกป้องจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เอาสิ่งดีมาล้อมรอบข้าพเจ้าไว้และวิธีที่จะทำให้พระเจ้ามาปกป้องเรานั้นไม่ใช่แค่เชื่ออย่างเดียวแต่พูดด้วยความเชื่อออกมาจากปากของเราเหมือนกับที่กษัตริย์ดาวิดพูดในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะต้องเกรงใครแม้กองทัพตั้งค่ายสู้ข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าจะไม่กลัวแม้ข้าพเจ้าจะได้รับภัยสงครามข้าพเจ้ายังไว้ใจได้อยู่เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพเจ้าในที่กำบังของพระองค์ในยามลำบากพระองค์จะปิดข้าพเจ้าไว้ภายใต้ร่มพระพลาของพระองค์พระองค์จะทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ที่สูงเป็นศิลา เราควรที่จะพูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นที่ลี้ภัยของพวกเราเป็นป้อมปราการของพวกเราและเราพึ่งพาและวางใจในพระองค์เราขอประกาศด้วยปากออกมาอย่างชัดเจนพูดดังๆออกมาพูดด้วยความมั่นใจว่าพระองค์นั้นทรงกู้เราช่วยเราปกป้องเราเราขอประกาศว่าเราสามารถพักผ่อนในในร่มเงาของพระองค์และอยู่ในที่ปกป้องของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน